มันแปลกดีนะครับ เราเสียเงินเป็นล้านสร้างบ้านมันเป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินเป็นแสนซื้อรถมันเป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินเป็นหมื่นซื้อโทรศัพท์มันเป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินเป็นพันซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่มันก็เป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินนับไม่ถ้วนกับการกินเหล้าสูบบุหรี่หวย การพนัน มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราเสียเงินกับการดูแลสุขภาพตัวเองเพียงแค่ 2-3 พัน กลับอ้างว่าแพงจัง สิ้นเปลืองจัง ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวก่อนก็ได้ คุณเชื่อไหมครับว่าเวลาที่คนไปงานศพเขาแค่ถามว่าตายเพราะอะไร ไม่มีใครหรอกครับที่จะถามว่านำศพไปเผาโดยรถยี่ห้ออะไร ลงศพราคาเท่าไหร่ คนตายใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออะไร โทรศัพท์ราคาเท่าไหร่ สรุปแล้วชีวิตคนเรามีค่าน้อยกว่าบ้านรถโทรศัพท์เสื้อผ้า หรือแท้จริงแล้วสุขภาพเราสำคัญกว่าทุกอย่าง ข้อคิดจากคำพูดสุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์บอกว่า
Every once in a while,
เงินสามารถซื้อทุกอย่าง
a
แต่ไม่สามารถซื้อให้ใครมาป่วยแทนเราได้ เราใส่ใจสุขภาพตัวเองน้อยเกินไป และเรามักจะรู้ตัวเมื่อสายไปเสมอ